โอ้ตายแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เออแต่เอากล้อง โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
กับข้าวแม่พบกันทุกวันอาทิตย์นะคะห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ค่ะ
อ่า เอาละครับนี่มัวแต่นวดแม่เพลิน
อ่า อ่า
วันนี้มีแขกสำคัญอีกแล้ว
แขกวันนี้เป็นใครอะคะ
โอ้วันนี้เป็นลูกสาว
ยังไม่รู้เลย ใครอะ
คือ
ไม่รู้จักนี่ตกลงมีลูกสาวอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเอาจริง
ต้องบอกว่า พี่ก็มีหลายคนนะ
อ่าฮะ
แต่คนนี้ลูกสาวจริงๆ
อ่า
ดูสวยดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแต่จริงๆไม่ใช่
อื ม
เดินสะดุดโน่นสะดุดนี่ล้มก็
โก๊ะเหรอโก๊ะปังเหรอโก๊ะ
โอ้กระจงกระจกแก้วก็แตกหมดแล้วถ้าอยู่ใกล้เขาเนี่ย
เขาเป็นใครเนี่ย
เล่นละครเก่งเล่นหนังเก่งรำสวย
ลำสวยด้วย
ใช่
อ่า บุ๋ย
ปุ๋ยไหนปุ๋ยมาใส่อะไรปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี
บุ๋ยพรทิพย์
ปุ๋ยพรทิพย์ ขออนุญาต
โอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวผมเสียทรง
พบกับน้องจ๊ะจ๋าและคุณแม่เล็ก
สวัสดีค่ะ
อ้า
เรีย
สวัสดีค่ะ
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 มา
หนูอยู่อย่างเงี้ยรักรักรัก
พระพันปี
รักพันปี
อันนั้นอันนั้นพระพันปี
อ่า
นี่คุณคุณย่าสวัสดีค่ะ
อันนี้ คุณย่า แม่แม่พี่ก็ต้องเป็นย่าเขาแล้วล่ะ
อ๋อใช
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะ
ม
เอารู้จักไหมเนี่ยเขามาสวัสดีเมื่อกี้รู้จัก
นี่
รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหม
เขาไหมเนี่ย จ้าจ๋าที่ชอบเล่นเป็นนางร้ายไง
รู้จักไหมยังงงอยู่ งง
ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
วันนี้หลานมาบ้าน
ค่ะ
อ่า
จะทำอะไร
จะทำอะไรให้หลานกินเนี่ย
เออ
ทำขนมหวานกัน
ต้มขนมหวาน
ทำอะไรทำอะไร
อะไรขนมหวานอะไร
ข้าวต้ม
มัด
ข้าวต้มมัด
มัด
ถ้าเขาต้มมัด
มัดมัดมันทำไมอะทำไมต้องไปมัดนะข้าวต้มอ่ะ
อ่าไม่มัดมันก็ไม่ติดกันนะตี
มัน ทำไมมัดมันก็ไม่ติดกัน
คุณย่าค่ะแต่หนูกินข้าวต้มเฉยๆได้นะคะ
เออ
กินเฉยๆได้ไม่ต้องมัดก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องมัดก็ได้เอามัดหรือไม่มัดแม่
หนูทานได้ค่ะ
เอาแก้แล้วอ่ะ
แก้แล้วแก้จากมัดออกได้ไม่เป็นไร
แก้จากมัดออกได้
อ่าแก้จากมัด
เออ ถ้าอย่างนั้นมัน
เดี๋ยว
ออกได้
ยุ่งยากเดี๋ยวต้องให้สองคนไปเตรียมเลย
ให้เขาไปเตรียมของดีกว่าให้เขาไปทำของเขาดีกว่า
ได้เพราะว่าวันนี้เจ้าจ๋ากับคุณแม่ก็ ตั้งใจจะทำอาหารให้คุณย่ากับพี่เอกพี่ฮายทานเหมือนกันค่ะ
อ่า
เอาล่ะ
ใช่ค่ะ
เอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณย่าไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
เนาะ
โอ้โหส่งพระพันปีไปเรียบเรียบร้อยละ
แม่ เรียบร้อยละ
เดี๋ยวเราต้องมาคุยกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
น่า
จริงๆเนี่ยเป็นลูกสาวพี่เอกแต่พี่ก็เพิ่งเจอกับคุณแม่
อ่ะฮะ
เวลาเล่นละครด้วยกันนะคะพี่ฮายจ๋าก็จะเรียกพี่เอกว่าป๊าป๋าค่ะ
ค่ะ เพิ่งสังเกตดูแม่กับจ้าจ๋าหน้าเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนไหมคะ
เหมือนมาก
ก๊อปกันเลยอะแม่ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือน
จ๊ะจ๋าก็ไม่ได้เปรียบแม่เลยนะ
แล้วทำไมล่ะคะ
ใช่ไหมความสวยใช่ไหม
ความสวยอ่ะไม่ได้เปรียบแม่เลยนะ
จ้าจ๋าเออ
แม่ยังสวยมากเลยอ่ะนิสัยเหมือนกันด้วยไหม
<laughs> ไม่เหมือนค่ะบอกเลย
แต่พี่เอกว่านะถ้ามองตามความจริงๆนะ
อ่ะ
แม่เรียบร้อยกว่าจ๋าเยอะ
แม่เรียบร้อย
โอ้แน่นอนค่ะแน่นอนคือ
แม่ดูแล้วเรียบร้อยเป็นกุลสตรีพูดจาเพราะพูดเบาอันนี้แหวกแหกปากได้ยินถึงเจ็ดคลองเจ็ดตลาด
เออเออ
เจ็ดตลาด
เราเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะก็คือเวลาอยู่บ้านเนี่ยเราจะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกโหมดหนึ่งอย่างเจ้าจ๋าเนี่ยด้วยความที่เป็นพี่คนโตใช่ไหมคะในความรู้สึกก็เห็นแม่เรียบร้อยขนาดเนี้ยค่ะ
เนาะ อืม อืมอืม ค่ะ อ่าฮะน่ารักจริง
แม่มีลูกสาวกี่คนครับ
สองค่ะ
จ๊ะจ๋าคนโต
ค่ะน้องจ๊ะจ๋ากับน้องจุ๊บแจงนะคะ
แล้วมีลูกชายไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอมีลูกสองคนลูกสาวทั้งสองคนเลย
ค่ะ ค่ะ
แม่รู้ไหมว่าจ๊ะจ๋านี่เป็นคนที่เก่งและแกร่งมาก
ทราบค่ะคุณเอก
ทราบ
ค่ะ
คือผมเคยพูดกับเขา อันนี้ผมพูดพูดตรงๆเลยผมเคยพูดกับเขา
ค่ะ
บอกถ้าพี่เป็นเป็นพ่อจ๋าหรือเป็นแม่จ๋าเนี่ย
อืม อืม
ป๋าจะไม่ค่อยห่วงลูกเลย เขาบอกทำไมอ่ะ เพราะว่าคนอย่างลูกเนี่ย คือถ้าจะพลาดท่าคือยอมเองอ่ะ คือคนอย่างเขาอ่ะเขารู้ทันคนหมดอ่ะเข้าใจป่ะ
คือไม่ไม่โดนใครหลอกอะเอางี้ดีกว่า
ไม่มีทางเลยเด็กคนเนี้ย
เราเนี่ยมีแต่คนจะมาให้เราหลอกไหม
เออ
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะ
สนิทกันมากไหมครับแม่
สนิทค่ะ
สนิทกันขนาดไหนเนี่ย
อืมก็เราจะแชร์ทุกอย่างด้วยกันค่ะเวลาจ้าจ๋าเองมีเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะกลับจากโรงเรียนเนี่ยกลับมาก็จะเล่าทุกอย่างที่เจอที่โรงเรียนให้คุณแม่
อ่า ค่ะ อืมอืมอืม
อืมอืม
ฟัง
อืม
ตั้งแต่เด็กจนโตทุกวันนี้ก็ยังเป็นค่ะเวลาเจอเรื่องอะไรในกองถ่ายไปถ่ายละครแต่มีเรื่องนึงไม่เคยเล่าให้แม่ฟังเลยค่ะ
อ่าฮะ คือ
คือ
เรื่องที่กินปลาร้าเนี่ยค่ะ
อ๋อจริงเหรอเป็นกบฏเหรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs> จ๋ากบฏแม่ขา
เพราะว่าที่บ้านจะไม่ไม่ไม่จะไม่ได้ทานนะคะ
ไม่ทานปลาร้า
แล้วคนแรกเนี่ยที่ที่สอนให้จ๋าทานปลาร้าแล้วก็
คนนู้นใช่ไหม
อร่อยมากนี่เลยค่ะ
คน ว้าอ้าย
แม่พี่ฮายเนี่ยแหละ
อ๋อทำไมอ่ะหนูไม่ทานปลาร้าที่บ้านไม่ทานเลย
ใช่ใช่
คือไม่รู้จักหนูไม่รู้จักเด็กๆอะค่ะเป็นคนจีนด้วยค่ะ
เออ คนจีนด้วยป่ะลูกคน คนจีนด้วย
แล้วก็ไม่ก็ไม่มีใครทานเนี่ยค่ะ
ก็อาภาพรพากิน
พอดีอยู่ที่กองเราก็ตำส้มตำเขาขอให้ตำกินกันทั้งกองน้ำลายแตกอ่ะ
น้ำลายสอเลยอะ
น้ำลายแตกแล้วจ๊ะจ๋าทานตั้งแต่วันนั้นจ๊ะจ๋าบอกพี่ไฮขาตั้งแต่หนูทานปลาร้าพี่ไฮวันนั้นนะจนหนูขาดปลาร้าไม่ได้เลยเจอกองไหนหนูจะถามว่า
นั่น
มีปลาร้าไหมมีปลาร้าไหม
แล้วทุกวันเนี้ยเวลาแบบไปกองแล้วมีปลาร้าบองอะค่ะ
อ่าปลาแดกบองอร่อยมาก
อุ้ยแบบอยากกินมากคือ
นั่น
ไม่รู้จักว่าปลาร้ามันยังไง
อาการหนักเลยไปไกลแล้ว
กันนะกันนะ
พี่ไฮ
คือ
จ้ะ
ตำส้มตำนะคะคุณผู้ชมค่ะตำส้มตำแล้วใส่ปลาร้าแล้วแบบ
เป็นตอนๆนะ
แซ่บอร่อย ตอนๆเลยแล้วก็ใส่พริกเป็นกำๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วหนูทานเผ็ดได้ด้วยอ่ะ
มันอร่อยมากค่ะ
เออ นี่เล่าเล่านี่
เนี่ยแหละ รู้สึกอร่อยค่ะ
นี่มาบอกเพิ่งมาบอกแม่เล่าทุกเรื่อง
เพิ่งมาบอกค่ะ
แล้วตอนไปถ่ายละครอ่ะเขามาเล่าให้แม่ฟังไหมว่ารู้จักกับพี่เอกอะไรเงี้ย
เล่าทุกเรื่องค่ะ
บอกค่ะ
อ๋อ
บอกบอกอยู่นะคะ
มาบอกนะ
บอกค่ะ
ใช้ได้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 
บอกค่ะหนูถ่ายละครกับพี่เอกเรื่องอะไรคะแม่
เอ่อลิเกลิเกค่ะ
นี่ แม่เก่งภูมิใจ
คุณแม่ก็สบาย
เนี่ยเดี๋ยวบอกว่ามีลูกสาวสองคน
ค่ะ
อืม
ไม่งั้นที่บ้านนี้ก็อยู่กันแบบผู้หญิงผู้หญิงหมดเลย เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงอยู่กันนะ
ค่ะ
อืมพ่อตอนนี้พ่อเป็นผู้หญิงยังอะคะ
ใช่ค่ะ ยัง
ยังเนาะ
ยังค่ะ
ยังยัง
ได้ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่คุณพ่อจะไปทำงาน
ค่ะ
นะคะก็จะมีคุณยายมีคุณแม่มีจ้าจ๋ามีน้องสาวสี่
อ่า
ก็ผู้หญิงทั้งหมดเลย
คน
ทั้งหมดเลยเหมือน
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ที่บ้าน
เออ
จ้าจ๋าก็เลย
มีน้องหมาอีกตัวนะคะลูกเป็นผู้หญิงอีกอีก
มีน้องหมาอีกตัว
อะไรนะ
มีน้องหมาอีกตัว
น้องหมาเป็นผู้หญิง
หมากับ
ค่ะ
อีกค่ะ
หมาตัวเมียอีก
ใช่ค่ะเป็นเป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้ชายเข้าบ้านไม่ต้อนรับค่ะเพราะ
อุ้ย
อืม
ว่ามีแต่ผู้หญิง
ต้อนรับเลยค่ะต้อนรับมาเลยค่ะ Come on baby เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
จ้าจ๋าดูแลแม่ยังไง แม่ดูแลจ้าจ๋ายังไง
ก็ของจ้าจ๋าจะดูแลคุณแม่ก็เป็นเรื่องกว้างๆค่ะ
อืม
เรื่องที่จากข้างนอกเข้ามาอย่างเช่นเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะดูแลเรื่องแบบว่าโอเควันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆอย่างเช่นพาที่บ้านไปทานข้าวกัน
อืมอืม อืม
มีแบบวันเกิดวันวันพิเศษเนี่ยค่ะจ้าจ๋าก็จะเป็นคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะแบบทุกคน
อืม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  เป็นแกนเป็นแกนนำ
เราลุกขึ้นมาเถอะ ใช
แกน่นำเออต้องใช้คำว่า
เป็นแกนนำ
เป็นคนทำอะไรในบ้านอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
แกนนำ อืม
คุณแม่เนี่ยจะเป็นแผนก support
อื
ค่ะ
ม
แม่ทำอะไรให้จ๊ะจ๋าบ้าง
หรือว่า
เมนูเด็ดอะแม่ เมนูเด็ดถามเมนูเด็ดเลยดีกว่าเมนูเด็ดที่จะจ๋าชอบอะ
น้ำพริกกะปิค่ะ
หน้าอย่างนี้ทานน้ำพริกน้ำพริกเหรอเนี่ย
โอ้ยคุณเอกลูกจ๋าชอบมากนะคะ
อืม
มีหน้าถึงชอบปลาร้า
ชอบมากค่ะ ลูกจ๋าชอบมากค่ะ
มันไม่แตกต่างกันนะหนูนะ
ชอบน้ำพริกกะปิ
แตกต่าง
ใช่ค่ะ
แม่ทำบ่อยไหมน้ำพริกกะปิเนี่ย
ก็สมัยก่อนเนี่ยคุณยายเป็นคนทำนะคะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
พอหลังจากคุณยายปั๊บ
ค่ะ
เห็นว่าข้ามรุ่น
ค่ะ
มาลงที่
น้องจุ๊บแจงค่ะ
ไปที่น้องสาวน้องสาวก็
ค่ะ
ค่ะ
ทำเก่งด้วย
น้องจุ๊บแจงเก่งค่ะ
ต้องเล่าก่อนค่ะว่าอย่างที่บ้านจ้าจ๋าเนี่ยพอจะทำงานข้างนอกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคุณแม่เนี่ยดูแลคุณยาย
อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนคุณแม่ทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะหนูก็จะเหลือคุณยายคนเดียวแล้วแล้วพวกเราก็จะออกไปนอกบ้านกัน
ค่ะ อืม
ทีนี้พอหลังๆคุณยายก็อายุมากแล้วจ๋าก็เลยบอกว่าขออนุญาต ขอรบกวนคุณแม่เนี่ยให้อยู่บ้าน
อืม
แล้วก็ดูแลคุณยายเพราะฉะนั้นงานในบ้านทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคุณแม่คุณยายช่วยกันทำแล้วมีน้องสาวด้วย
อืมน่ารักจัง
แต่ทีเนี้ยพอคุณยายเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารอาหารอร่อยมากค่ะ
อืม
อืม
พี่ฮายคือแบบ
อืม
ขาหมูนะแม่เนอะขนมจีนน้ำยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยายก็จะทำเก่งแต่ทีเนี้ยพอเป็นรุ่นแม่เนี่ย <laughs> คุณแม่ก็จะ ได้ได้ได้ยีนเด่นในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยอะไรมาแทน
อ๋อ
แต่คนที่ได้ มือฝีมือคุณยายเต็มๆเนี่ยกลายเป็นน้องสาว
น้องสาว
ค่ะคือข้ามรุ่นมาเป็นน้องจุ๊บแจงเลยค่ะ
เออ เออ
ทีนี้คนที่ทำอาหารเก่งในบ้านเนี่ยจะมีคุณยายกับน้องจุ๊บแจงส่วนเจ้าจ๋ากับแม่เนี่ยก็จะเป็นประเภทเดียวกันที่แบบว่า
ก็คือจุ๊บแจง อืม ลุยลุยข้างนอกข้างนอกงานงานลุยลุย
เน้นลุย คุณแม่ลุยทุกอย่าง
แต่ เดี๋ยวเห็นบอกว่าจ๊ะจ๋าชอบทานน้ำพริกน้ำพริกกะปิเนี่ยมาก
ค่ะค่ะ
ชอบมา
แต่ว่า
ก
แม่ยังไม่เคยทำให้จ๊ะจ๋าทาน
ค่ะ
คือยังไม่เคยทานฝีมือแม่โดยเฉพาะเมนูนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เออแปลกอีกนะ
แปลกนะ
เอาก็เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ได้ทำกับข้าวกันไงมีน้อง
ดูเป็น
ใช่ค่ะ
สาวกับยายทำใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วคือ
แม่กระจ๋าก็ลุยกัน
พอแม่เข้าเข้าครัวเนี่ย
อ่าฮะ
คือเจ้าจ๋าก็จะไม่ได้มีโอกาสทาน
อ่าฮะ
อ่าคุณแม่เคยทำนะคะก็ทำอยู่เรื่อยๆอะค่ะแต่
จ้า
คือ
ว่า
จ๋าก็ไปทำงาน
คนอื่นทานหมดแล้ว
คนอื่นทานหมดแล้วคุณยายแล้วเจ้า
เหลือแต่จ๊ะจ๋ายังไม่ได้ทาน
จ๋าไม่ทานพอวันนี้จ๋าบอกโอ้แม่เจ้าจ๋าจะกลับมาทานแล้วแม่ก็เออวันนี้คนอื่นชิงทำไปก่อนละ
อ่าฮะ อ๋อ
คือแบบเจ้าจ๋าก็งงว่าเอ๊ะเมนูหนึ่งมันเป็นเมนูง่ายๆอ่ะเป็นเมนูที่เจ้าจ๋าชอบทำไมไม่เคยได้ทาน
ก็ต้องเดี๋ยว ก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องดูกันว่ามันแล้วมีอีกเมนูหนึ่งเป็นอะไรครับวันนี้แม่
เออนั่นน่ะสิ
ค่ะ
เป็นเป็นพล่ากุ้งค่ะ
พลากุ้ง
อะไรนะฮะ
พล่ากุ้งค่ะ
พล่ากุ้ง
ค่ะ
พลากุ้งไม่
พล่ากุ้งอันนี้ก็เป็นเมนูที่แม่ทำแล้วคนอื่นก็เคยทานหมด
ใช่ค่ะ
ยกเว้นจ๊ะจ๋าอีกเหมือนกัน
เมนู
คือกุ้ง
อืม
เนี้ย
สุกแล้ว
น้องจุ๊บแจงสอนค่ะสอนคุณ
อ้าว
ตอนแม่อีกข้ามรุ่นไงข้ามรุ่นไง
แม่
ข้ามรุ่นอัน
ค่ะ
อ่า
นี้จุ๊บแจงสอนแม่มาอีกทีหนึ่ง แม่
เอาละวัน
<laughs>
พูดอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
นี้เราจะ
รู้สึกเปรี้ยวปากและอยากจะดูว่าสูตรของคุณแม่เป็นยังไงที่จ๊ะจ๋าบอกว่าไม่เคยทานเลยทั้งสองเมนูว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักช่วงนี้กันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเข้าครัวกันเลยครับ
จะนำ เมนูสอง ค่ะ
สนับสนุนโดยซอสไฮส์ ผลิตภัณฑ์ Baby My Healthy Plus
ใส่พริกก่อนเนาะ
ค่ะใส่พริกกับกระเทียม
เอาเผ็ดแค่ไหนแทนแทนแท
พี่ไฮ
น
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูมากเลยค่ะแม่หนูไม่เคยตำพริกขนาดนี้มาก่อน
กระเทียม เพราะกระเทียมมันจะฉุนดี
แล้วก็ แล้วก็โขลกกันนะคะ
โขกเลยค่ะ
คุณแม่หนูเป็นคนเรียบร้อยนะคะแต่แม่หนูเนี่ยเคยทำครกแตกมาแล้วนะคะ
ระวังกระเด็นนะคะ อืม
พี่ไฮ เชฟบะ
แต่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 
ลูกจ๋าชอบมากนะคะแล้วก็ตอนสมัยตัวเล็กๆอะค่ะเคยเคยทานข้าวถึงเจ็ดถ้วยเล็กๆนะคะ